ถอดความเรื่องนิราศนรินทร์คำโคลง บทที่ 22 37 41
จากมามาลิ่วล้ำลำบาง บางยี่เรือราพลางพีผอง เรือแผงช่วยพานางเมี่ยงม่านมานา บางบ่รับคำค้อง คล้าวน้ำตาคลอ
ถอดความ เดินทางมาโดยทางน้ำล่วงหน้ามาจนถึงตำบลบางยี่เรือ ขอให้เรือแผงช่วยพานางมาด้วย แต่บางยี่เรือไม่รับคำขอ น้ำตาพี่จึงไหลนอง
บ้านบ่อน้ำบกแห้งไป่เห็น บ่อเนตรคงขังเป็น เลือดไล้ อ้าโฉมแม่เบญจลักษ์เรียมเอย มาซับอัสสุชลให้ พี่แล้วจากลา
ถอดความ เดินทางต่อไปจนถึงตำบลบางพ่อ ซึ่งน้ำแห้งเหือดจนมองไม่เห็น มีแต่บ่อน้ำตาที่คงเต็มไปด้วยเลือด พี่ก็อยากให้นางผู้มีความงามห้าประการมาซับน้ำตาพี่แล้วค่อยจากไป
เห็นจากจักแจกก้านแกมระกำ ถนัดระกำกำจำจากช้า บาปใดที่โททำแทนเท่าราแม่ จากแต่คาบนี้หน้าพี่น้องคงถนอม
ถอดความ เห็นต้นแตกจากกิ่งก้านสลับกับต้นระกำ ทำให้ชอกช้ำระกำใจ ว่าเคยเป็นเวรกรรมที่คงเคยทำกันมา ทำให้เราต้องจากกันไกล ขอให้ครั้งหน้าเราคงได้อยู่ร่วมกัน